สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของไทยกับเขมรกับประเด็นการปิดด่านที่ทำให้ทางฝั่งเขมรเนี่ยดูแล้วน่าจะได้รับความเดือดร้อนมากกว่าฝั่งไทย แต่ขณะเดียวกันข่าวทางฝั่งเขมรรวมถึงโซเชียลเขาก็พยายามพูดให้คนชาติเขาได้รู้นะครับว่าเอ้ยดีแล้วแหมสะใจมากพอปิดด่านปุ๊บไทยแย่เลยหรือ <laughs> ก็นี่แหละครับผมมันเป็นเรื่องของข่าวที่ต้องพิจารณาและดูข้อมูลเอาว่าใครเจ็บหนักหรือว่าอะไรกว่ากัน ถามว่าเราเจ็บไหมก็ต้องพูดตามตรงนะครับว่าเราก็มีนะครับ แต่ว่าก็มีผลประโยชน์ก็คือเราก็หาตลาดใหม่เท่านั้นเอง การค้าชายแดนหรืออะไรเนี่ยไม่มีลูกค้าแถวๆนั้นเดี๋ยวผมเชื่อว่าเขาก็ไปขายกันตรงที่อื่น แต่ว่า ถ้าดูรวมๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยน่าจะได้รับประโยชน์มากกว่าผลเสียมากกว่าโทษนะครับ แต่ทางฝั่งเขมรต้องบอกว่าเจ็บหนักจริงๆ และก็สิ่งที่สำคัญเลยนะครับว่าการปิดชายแดนครั้งนี้ทำให้สินค้าการเกษตรของเขมรไม่สามารถเข้ามาขายแย่งตลาดในไทยได้ ซึ่งมันทำให้ ก่อนหน้านี้มันทำให้ราคาสินค้าเกษตรกรรมสินค้าเกษตรของไทยมันตกนะครับ พอไม่มีสินค้าเขมรเท่านั้นละโอ้โห สินค้าเกษตรกรรมขึ้นเลย จริง ๆ แล้วเนี่ยก็เข้าใจนะครับว่าผู้ซื้อก็อยากขายได้แพงๆ ส่วนผู้ขายก็อยากก็คือผู้ซื้อเนี่ยอยากซื้อถูกๆ ผู้ขายก็อยากขายแพงๆ แต่ว่าบางทีราคามันไม่สมเหตุสมผลนะครับทำให้ชาวเกษตรของเราค่อนข้างลำบาก ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าอะไรนะครับ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนขายโอ้โหมันสำปะหลังราคาเท่านี้เนี่ยมันจะเอาได้ยังไง เพราะว่าต้นทุนเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้ว ก็คือโดนสินค้าของทางเขมรขณะที่ สินค้าเขมรเนี่ยเขาขายในราคานี้เขาอาจจะอยู่ได้ เพราะว่าเขาเนี่ยค่าครองชีพน้อยกว่าเรา การที่เขาขายได้ราคานี้อาจจะมองว่า ดีแล้วราคาดีสำหรับเขาแต่ว่าราคามันไม่ดีสำหรับเราเราก็ลำบากดังนั้น ด้วยความที่ความต่างกันของค่าครองชีพนะครับ ประเทศที่ค่าครองชีพประมาณนี้ส่งของเข้ามาขายนี้แล้วก็ได้เงินไปอย่างที่เห็นว่าผมมองว่าระบบมันควรจะเป็นแบบนี้นะครับโอเคเราอาจจะซื้อสินค้าเกษตรในราคาที่แพงขึ้น แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แพงขึ้นแบบว่าแพงหูฉี่มันเป็นราคาที่สมควรจะเป็นแบบนั้นสมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่าถูกกว่านี้ก็ไม่ไหวแต่ก็สุดท้ายนะครับ สินค้าของเขาหลักๆ เลยที่เราได้ยินกันก็คือมันสำปะหลังมีข้าว แล้วก็ทางทุเรียนด้วย โดยเฉพาะเรื่องมันนี่มีการพูดถึงก่อนหน้านี้เพราะมันในประเทศเนี่ยโอ้โหราคามันถูกมากๆเลย ปรากฏว่าก็นี่แหละครับผมเป็นเพราะว่าทางคนเขมรก็เอามันเข้ามาขายในไทยเยอะพอปิดด่านปุ๊บก็เละเทะเลยนะครับ มันมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเน่าเน่าเน่านะแต่ไม่รู้ว่ากี่ล้านตัน แต่ข่าวที่ออกมาล่าสุดก็คือ 16 ล้านตัน ราคาดิ่งเหลือ 0.3 บาท 30 ก็คือ 30 สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเอง เรียกว่าชาวเกษตรเขมรนี่มีร้องเลยทีเดียว อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ แต่ขณะเดียวกันในบ้านเราเนี่ยราคาพุ่ง เช่นเดียวกับราคาข้าวนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนที่จะปิดด่านผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะประมาณ10,000ตอนนี้16,000ถึง18,000แล้ว ก็แน่นอนนะครับว่าก็มาจากการปิดด่านแหละแต่ไม่รู้ว่าจะมีเล็ดลอดหรือว่าอะไรมาอีกมากน้อยแค่ไหนผมเชื่อว่ามันน่าจะมีบ้างแต่อาจจะไม่เยอะแต่พวกนี้เนี่ยบางทีก็ ใช้วิธีอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> ใต้โต๊ะหรือว่าอะไรก็ตาม นอกจากนี้เรื่องข้าวเราก็เพิ่งได้เห็นข่าวไปแล้วนะครับว่าข้าวเขาเนี่ยก็ขายไม่ออกเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเราเนี่ยได้ตลาดจีนไปแล้วแล้วก็ได้ตลาดสิงคโปร์นอกจากนี้มีออสเตรเลียนะครับมีแคนาดาโอ้โหมีทั่วเลยรวมไปถึงรัสเซียด้วย แถมยังมีทางแอฟริกาด้วยก็คือแอฟริกาใต้นะครับก็คือไปทวีปแอฟริกาแหละแต่ว่าจะไปอีกกี่ประเทศที่รู้คือแอฟริกาใต้แน่นอน รวมๆแล้วนะครับเราก็มีตลาดไปถึง6ประเทศแล้วส่วนแอฟริกาเนี่ยเหมือนจะเป็นตลาดเดิมของเราเพียงแต่ว่าจะขยายมากขึ้นก็จะมีจีนรัสเซียสิงคโปร์นะครับออสเตรเลียแคนาดาแล้วก็ทางแอฟริกาด้วยโอ้โหเรียกว่าขายกันยับยับเลยทีเดียวก็ต้องชื่นชมในการเดินเกมไวของเราขณะที่ทางของเขมรเหนื่อยนะครับ <laughs> ข้าวเน่าถึงขนาดว่ามีการอัดคลิปทำลายข้าวเทข้าวทิ้งเลยรวมไปถึงมันสำปะหลังก็ลำบาก อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของทุเรียนเขาชอบสวมสิทธิ์เราบ่อยๆนะครับตอนนี้ก็คงจะไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าเขาเข้ามาขายไม่ได้พูดง่ายๆว่า ชาวเกษตรของเขาเนี่ยรายได้ไม่มีเลยพูดง่ายๆว่าไม่เหลือนี่คือคนที่ทำก็คือเขาเป็นคนที่อยู่ในประเทศอยู่แล้วนะครับอาชีพเกษตรกรหรือชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนี่ย คนที่อยู่ในประเทศเขาก็รายได้ตกน่าจะตกน่าจะหายหมดเลยนะครับถามว่า ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเดือดร้อนไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขามีเงินเยอะอยู่แล้วขณะเดียวกันแรงงานที่ทำงานนอกประเทศก็ไม่มีงานครับกลับมาไม่มีงานก็คือโดนทั้งสองต่อเลยทั้งคนจากแรงงานเขมรจากนอกประเทศกลับมาก็ไม่มีงานตกงานนะครับแล้วคนที่เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็ไม่มีงานเช่นกันทำให้ประเทศของเขาเนี่ยคือลำบากอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องของการพูดเล่นๆมันมีเรื่องของเหตุและผลเราพูดกันเราก็ใช้ข้อมูล วิเคราะห์อ้างอิงตามนี้เลยทำให้เขาต้องกู้ IMF แต่ปรากฏว่า IMF เนี่ยเขาก็มองว่าน่าจะมองว่าศักยภาพที่จะใช้หนี้น่าจะไม่ไหวก็ไม่ได้อนุมัติอะไรแต่อย่างใด ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ